ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เบรกสุดท้าย
ยินดี
ยินดีไง
ยิงลิงลีอะไรเมื่อกี้
จะหญิงลีอย่างเดียวเลย
อ๋อจะหญิงลี เอไอ
อ่า
อ่ะหญิงลีอย่างเดียวเลย
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะเข้าสู่เบรกสุดท้ายของรายการซุปเปอร์ลูกทุ่งครับผมซึ่ง
อืม
วันนี้
เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าจะพาไปทำบุญที่บ้านแบ่งบุญ
จะไปทำบุญอ่า
อืม
คืออะไรครับบ้านแบ่งบุญ
บ้านแบ่งบุญนะฮะก็คือบ้านของผู้ป่วยโรคเอดส์ระยะสุดท้าย
ระยะสุดท้ายเลยเหรอ
ระยะสุดท้ายซึ่งเป็นบ้านที่คุณแม่ไพลิน
อืม
เป็นคนจัดการทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าที่พัก
ครับ
ค่ายา
ค่าอาหาร
ค่าอาหารจัดหาอาหารเองทำความสะอาดเองทุกสิ่งทุกอย่าง
ครับผม โอ้โห ถ้าพูดถึงโรคเอดส์นี่แบบมันมันต้องป้องกันนะมันอยู่ที่คนจริงๆอ่ะอ่า
อืม ก็ถึงบอกไงว่าคอนเทนต์สัปดาห์นี้เหมาะกับตั้มจังมาก คือตั้มจังเป็นคนใจบุญนอกจากจะกตัญญูแล้วก็ยังใจบุญด้วยเผื่อตั้มจังเห็นว่าเออบ้านที่นี่เขาขาดอะไร
อ่า ครับผมใช่ครับผม อืม
ตั้มจังก็เป็นคนเพื่อนเยอะ จะได้ไปกระจายบอกเพื่อนๆเผื่อใครที่อยากจะไปทำบุญ
โอเค ครับ
ยังคิดไม่ออกว่าจะไปไม่อยากเออไม่อยากที่จะไปตามมูลนิธิอย่างอื่นก็ลองมาที่นี่ก็ได้เพราะว่าที่นี่
ทำบุญที่ไหนเออ ครับ ครับผม
เรียกได้ว่าขาดแคลนหมดทุกอย่าง
อืมไม่ว่าจะเป็นเครื่องนุ่งห่ม
เครื่องนุ่งห่มขาดแคลน
อ่า
อาหาร
อาหาร
อาหารก็มีปัญหา
เดี๋ยวก่อนเขาบอกว่าเอ่อพวกนี้ต้องใช้แพมเพิร์สด้วยป่ะพวกแพมเพิร์สของผู้ใหญ่
ใช้ ใช้เพราะว่านอนมากๆก็จะเป็นแผลกดทับบางคนก็ขยับไม่ได้บางคนก็ ถึงขั้นสติเลอะเลือน
อ่า อืมอืม
ลืมไปว่าตัวเองถ่าย
อ
นือนอยู่เฉยๆก็ถ่าย
ม ครับผม
บางคนก็เอ่อไม่ได้สติไม่ได้อะไรก็นอนอย่างนั้นนะฮะ
ฮะ
ก็คือทุกอย่างฮะขาดหมดทุกอย่าง
ขาดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัจจัยต่างๆแล้วก็บริจาคเป็นเงินได้ก็เหมือนกัน
ครับผม ได้ครับเพราะว่าบ้านนี้คุณแม่ก็ยังต้องเช่าเดือนละ
นะฮะ
สามพัน กว่าบาท
อืม
อืมบางเดือนเจ้าของก็ก็คือไม่ใช่บางเดือนฮะหลายๆเดือนเจ้าของก็ใจดีแบบบอกแม่เอ้ยเพื่อนทำบุญ
อ่าไม่เป็นไร
ยกค่าเช่าให้อืมนั่นแหละฮะ
ครับผม หมายถ้าเป็นตั้มจะยกที่ให้เลย
ก็ดีฮะก็ถ้าเกิดใครพอมีกำลังถึงขนาดนั้น
ครับผม ฮะ
ก็ช่วยๆกัน
ครับได้บุญนะฮะทำบุญกับคนได้บุญ
อืม และงานในวันนี้เป็นงานของทางลูกทุ่งแมกซาโก้
กุศลมาก ครับผม
ถามโทรเข้ามาถามทางรายการว่า มีกิจกรรมแบบนี้ ช่วย
ช่วยไหมช่วยมาหน่อย
ช่วยเอ่อมาถ่ายแล้วก็นำไปออกอากาศให้คุณผู้ชมดูได้ไหม
ครับผม
ซึ่งแน่นอนฮะกิจกรรมบุญทั้งทีรายการเราไม่มีทางพลาดและเราก็ไปเก็บทั้งบทสัมภาษณ์
ใช่ ครับผม
แล้วกิจกรรมต่างๆในวันนั้นมาให้คุณผู้ชมดูกันครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยมาคุยกันครับ
ครับสวัสดีครับผมดีเจณัฐ ภัทรพงษ์พลชัยวิเศษนะครับก็วันนี้ครับเราจัดงานโครงการเติมใจด้วยไออุ่นครั้งที่ห้าปีที่ห้านะครับซึ่งปกติแล้วเราจัดมาตลอดระยะเวลาสี่ปีนะครับก็ได้รับการตอบรับจากแฟนเพลงแฟนรายการรวมถึงเพื่อนๆดีเจแต่ละคลื่นทั่วประเทศมาเป็นอย่างดีและปีนี้ครับเป็นปีที่ห้าเป็นปีพิเศษณัฐก็เลยอยากจะจัดอะไรที่มันพิเศษมากขึ้นด้วยการที่เปิดร่วมรับบริจาคนะครับแล้วก็จะมีการเชิญเหล่าบรรดาศิลปินมาร้องเพลงแล้วก็เปิดรับบริจาคภายในงานในค่ำคืนวันนี้ด้วยครับ
เป็นแล้วเจ้า โอ๊ยแล้วเจ้าหัวไหลบ่น้องพี่สาวคริสตี้คนนี้ คนนี้ลำบอดีให้ซอยเชียร์ให้เอื้อเฟื้อ เอื้อเฟื้อยาได้ตัวเนื้อสิ่งลานให้เชียร์ดังกังวานทุกหมู่บ้านแน่เด้อท่านคริสตี้เป็นฝรั่งมาลำซิ่ง ชอบจริงๆหมอลำของอีสานบุญอยู่ใส่ก็อย่าลืมไปเอิญว่า ไปร่วมงานจากสาวคริสตี้เอ่ย
ฝรั่งนี่ก็เก๋คำว่าเชฟังเค รวยเหมือนกับบิลเกตจะเคล็ดไม่ยังสงใจ รวยไม่มีใครเกินต้องแจกเงินระบายออกไป แช่ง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 ขอแช่งให้รวย รวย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 อ่ะรวยเข้าไป
ถูกรักเป็นคนสุดท้ายดีกว่าถูกทำร้ายเป็นคนแรก จะรอถึงวันแพ้แต่ ถ้าแยกทางกันเมื่อไร รักคนที่เขารักเรานั่นคือของขวัญชิ้นใหญ่ถูกรักเป็นคนสุดท้ายดีกว่าถูกทำร้ายเป็นคนแรก
เทียบกับฉันมันดูไม่ยาก ก็รู้ว ปากไม่ตรงกับใจ ต่อหน้ายืนกอดกัน ลับหลังที่ยังไง เพื่อนอะไรจะปานนั้น อยากจะไปนั้นคงไม่ยาก ไม่ได้ลำบากแค่มาบอกกัน ไม่ใช่มาแอบดู อยู่ท้ายคู่อย่างนั้น เห็นแล้วมันทุเรศตา
คิดถึงจังเบยจังเบยไม่เจอกันนานเท่าไรคิดถึงจังเบยจังเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงจังเบยจังเบยเขายังไม่มีใครคิดถึงจังเบยจังเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหมไม่เคยเจอตัวจริงเราเจอกันในออนไลน์แต่เหมือนคนรู้ใจรู้จักกันมานานเธอกับฉันเราต่างสร้างความผูกพันสองเรานั้น happy จุงเบยวันนี้เธอเงียบไปแน่วันนี้เธอหายไปเธอหายหน้าไปไหนไม่ออนไลน์เหมือนเคยใจมันเหงาใจมันเศร้าจุงเบยเออเออเอยจูบูมูมีไอยาไอยา คิดถึงจุงเบยจุงเบยไม่เจอกันนานเท่าไรคิดถึงจุงเบยจุงเบยเธอคิดถึงกันบ้างไหมคิดถึงจุงเบยจุงเบยเขายังไม่มีใครคิดถึงจุงเบยจุงเบยยังไม่มีแฟนใช่ไหม
อ๋อปีที่ผ่านมานะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันมันไม่ได้ทำอะไรที่มันพิเศษแบบต่อเนื่องมาแต่ว่าเราคือหมายถึงว่างานเราทำมาต่อเนื่องแต่ว่าความพิเศษเพิ่งจะมามีปีนี้เป็นปีแรกที่มีความพิเศษแต่ว่าทุกครั้งนะครับเราก็จะเปิดรับบริจาคจากเพื่อนดีเจบ้างจากแฟนรายการบ้างแล้วก็เดินทางไปที่บ้านแบ่งบุญนวมินทร์สี่สิบสองแล้วก็ทำการมอบเงินแล้วก็เยี่ยมให้กำลังใจผู้ป่วยก็จะเป็นการเสร็จสิ้นแต่ว่าปีนี้เราก็พาเหล่าบรรดาศิลปินไปด้วยนะครับซึ่งไปให้กำลังใจผู้ป่วยซึ่งมีเยอะมากนะครับมีทั้ง คนที่ทำงานในอีกระดับสูงๆครับบ้านแบ่งบุญนะครับบ้านแบ่งบุญก็คือบ้านพักผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้าย ครับก็ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับผู้ป่วยซึ่งมีญาติและก็ไม่มีญาติครับก็คือตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ทำมาก็คือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นัทก็เริ่มที่จะ ไปเยี่ยมที่บ้านนั้นก่อนจริงๆแล้วเล่าถึงความเป็นมาก่อนดีกว่านะว่าทำไมนัทถึงได้ไปเจอบ้านหลังนั้น โดยปกติแล้วนัทเป็นคนที่ชอบทำบุญอยู่แล้วก็จะไปตามวัดต่างๆแล้วบังเอิญว่าเพื่อนบอกว่านัทถ้าทำบุญแล้วจะต้องทำทานด้วยเพราะฉะนั้นการทำทานคืออะไรก็คือการให้เพราะฉะนั้นนัทก็เลยไปทำบุญกับเพื่อนที่วัดสุวรรณประสิทธิ์ตรงนวมินทร์สี่สิบสองแล้วเพื่อนก็บอกว่าถ้าหลังจากทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวจะพาไปทำทานก็เลยไปกับเพื่อนก็เลยได้รู้จักบ้านแห่งนั้นพอไปเห็นปุ๊บเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเป็นนักจัดรายการวิทยุ เรามีสื่ออยู่ในมือหลายที่มากที่เราครอบคลุมไปกระจายไป เพราะฉะนั้นเราน่าจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ให้กับบ้านแห่งนี้ ให้กับผู้ป่วยที่นอนอยู่ที่นี่ให้ได้รับการช่วยเหลือมากที่สุด นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับนัทก็เลยกลับมาที่สถานี แล้วก็มาพูดคุยกับเหล่าบรรดาเพื่อนศิลปดีเจศิลปินว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงดี เพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือบ้านพักผู้ป่วยเอดส์ตรงนั้นได้ และในที่สุดเราก็รวบรวมเงินบริจาคจากแฟนเพลงจากดีเจแต่ละที่แต่ละที่แล้วก็นำไปมอบให้กับบ้านแบ่งบุญสี่ปีต่อเนื่องที่ผ่านมาครับ สำหรับปีนี้ที่นัทบอกว่าเป็นปีพิเศษปีที่ห้านะครับนอกจากตัวนัทเองที่ที่เป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วนะครับร่วมกับน้องลีน่าร่วมกับ ดี เจ เอ ฮิรันเศษ ดี เจ แบงค์นะครับนัทยังได้รับความร่วมมือการช่วยเหลือจากเพื่อนๆดีเจต่างจังหวัดด้วยไม่ว่าจะเป็นดีเจแนนจากคลื่น จังหวัดชุมพรนะครับดีเจเล็กจุฑามาศอย่างเงี้ยนะฮะจากจังหวัดชัยนาทแล้วก็ยังมีเพื่อนดีเจที่อยู่จังหวัดระยองนี่คือคร่าวๆนะครับที่มาร่วมโครงการในครั้งนี้ครับในส่วนของกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ได้ติดต่อไปยัง แปดสิบแปดจุดห้า ซึ่งดูแลในส่วนของบริษัทอาสยามนะครับเขาก็ส่งศิลปินมาร่วมในงานค่ำคืนวันนี้ด้วยรวมถึง ดีเจแล้วก็อีกคลื่นหนึ่งก็คือ เก้าสิบสี่จุดห้า คลื่นสนุกสุขนิยมโดยดีเจปุ้ยกสิริก็จะมาร่วมงานกับเราในค่ำคืนนี้ด้วยถามว่าปีหน้าจะมีอะไรพิเศษไปกว่านี้ไหมนัทคิดว่าจริงๆแล้วการที่นัทได้ทำโครงการเติมใจด้วยไออุ่นขึ้นมาครั้งที่ห้าปีที่ห้าก็ได้รับการตอบรับจากเหล่าบรรดาศิลปินแฟนเพลงแฟนรายการเยอะแยะมากมายซึ่งทำให้เรารู้สึกภูมิใจดีใจและก็อยากจะทำต่อไปในปีที่หกให้มันยิ่งใหญ่กว่านี้ถ้าถามว่าปีที่หกอยากจะทำอะไรให้มันพิเศษมากกว่านั้นก็คืออยากจะแบ่งเงินเป็นสามส่วนละเพราะว่าปีที่ห้านี้เราแบ่งเงินเป็นสองส่วนใช่ไหมฮะก็คือสำหรับบ้านพักผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้ายแล้วก็อีกส่วนหนึ่งให้กับสมาคมนักเพลงลูกทุ่งแห่งประเทศไทยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งในปีหน้านัดกะว่าจะแบ่งไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าและก็ผู้ยากไร้ด้วยซึ่งน่าจะเป็นโครงการในปีที่หกครับนัทก็อยากจะฝากด้วยนะครับสำหรับใครหลายๆคนที่กำลังชมอยู่นะฮะว่าถ้าใครที่อยากจะร่วมโครงการกับนัทเติมใจด้วยไออุ่นครั้งนี้และก็ครั้งต่อๆไปก็สามารถที่จะร่วมบริจาคได้กับชื่อโครงการเติมใจด้วยไออุ่นฝากไปด้วยนะครับมาทำบุญกันเยอะๆแล้วเราก็จะได้บุญกันครับ
ทุกวันนี้ ผู้ป่วยที่เป็นเอดส์เนี่ยเขาจะขาดความรัก ขาดความเมตตา จากสังคมรอบข้าง จากคนในครอบครัว เข้ามาตรงนี้ ก็มีแต่ฉัน ที่ให้ ที่เติม มันไม่เต็มหรอก แต่อย่างน้อยก็ยังมี ดีกว่าไม่มีใครเลย และถ้าบอกว่าอยากได้ ตัวเองไม่เคยอยากได้อะไรเลย ที่อยากได้ อยากได้ให้ลูกๆเนี่ย มีที่อยู่ที่ถาวร ทุกวันนี้เราเช่าบ้านเขา เราเช่าบ้านเขาเดือนละ สามพันห้าร้อย
อืม
ซึ่งเจ้าของบ้านก็ใจดีบางเดือนก็ ไม่เอาค่าเช่าบ้าน จะโอนตังไปให้คุณแม่ไม่ต้องเดือนนี้วิให้วิทำบุญวันเกิดลูกวันเกิดตัวเองวันเกิดใครก็ช่างเขาจะโทรมาบอกว่า คุณแม่ขาเดือนนี้ไม่มาเอาค่าเช่าบ้านค่ะ วิทำบุญให้คุณแม่ เพราะเรามีอะไรเราจะคุยกัน ระหว่างเจ้าของบ้านกับเรา ถึงวันแม่เขาเอามะลิมาไหว้ เขาดีมากเจ้าของบ้านเนี้ย น่ารัก แล้วเราเองเรารู้สึกเราซาบซึ้ง แต่นั่นแหละ มันไม่พอหรอก กับคนคนเดียว ที่ให้เรามาจริงๆเราอยากให้สังคมเนี่ย หันกลับมามอง ซึ่งกันและกันว่าในโลกมนุษย์เนี่ย มันยังมีอีกตั้งหลายคนที่มันลำบากมันไม่มีบ้านจะอยู่ แม้แต่ตัวแม่เองแม่ก็ยังต้องเช่าบ้าน เพื่อจะให้เขาอยู่ เพราะว่าถ้าตัวแม่เองแม่ไม่ต้องมาเช่าบ้านอยู่หรอก แม่พอจะมีที่ซุกหัวนอนที่ไม่ต้องเช่า แต่นั่นแหละพอเราทำแล้ว เราเห็นลูกๆทุกคนเรียกแม่ จะให้เขาไปไหนตาดำๆเนี่ย ญาติพี่น้องก็ ไม่มีที่ให้เขาอยู่ด้วย เขาแบ่งให้อยู่ไม่ได้ก็อยากให้สังคมเนี่ย หันกลับมามองและอีกอย่างหนึ่งถ้าถ้าคิดจะช่วยอะไรก็ได้
ครับ
ไม่เรียกร้องเป็นเงิน ไม่เรียกร้องเป็นอะไรทั้งนั้นนะมีอะไรที่อยากจะได้ใช่ไหมคุณแม่จากจากที่ได้เห็นน้ำตาของคนที่ทุ่มเท
ค่ะ
เห็นความเจ็บปวดของคนที่ทุ่มเท วันนี้ฟังจากคุณแม่แล้วคุณแม่ไม่ได้ร้องขออะไรเลยจากจากพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ
ครับ
แต่อยากจะให้
จะจะได้ความรัก
ความความเมตตา
ครับ
ความกรุณาไม่จำเป็นต้องเป็นเงินนะแค่เดินมาเยี่ยมคุณแม่หรือมาให้กำลังใจคุณแม่พร้อมทั้งลูกๆคุณแม่ที่เจ็บไข้ได้ป่วยโรคเอดส์เชื่อเลยนะครับว่าคนในสังคมไม่มีใครอยากเป็นเอดส์
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับกับกับคนที่เป็นแล้วเนี่ยเราจะไม่เหยียบย่ำ
ใช่
เราจะทำไงที่รักษาชีวิตของเขาซึ่งจะมีดีน้อยนิดนึงให้มีคุณค่าที่สุด
ครับ
เหมือนคุณแม่ที่ทุ่มเท เงินของตัวเอง
ใช่ครับ
กับเงินที่ได้มาจากเรื่องการของบริจาคก็ต้องขอขอบคุณผู้บริจาคด้วยนะ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ถึงมันจะน้อยนิดไปถึง สี่หมื่น กว่าบาท
ครับ
อือฮึ
ซึ่งแม่ต้องรับผิดชอบทั้งหมด ซึ่ง ซึ่งเราก็ได้รับความอนุเคราะห์จากทางวัดด้วยจากผู้ใจบุญด้วยแต่วันนี้เมื่อณถึงเวลานี้ไปดูจากสภาพที่บ้านของคุณแม่แล้วนะไม่พอ
ยังขาดอีกเยอะมากเลยครับ
ยังขาดเยอะมากแล้วบ้านก็ต้องเช่า
ถูกต้อง
ข้าวก็ต้องซื้อค่าไฟก็ต้องจ่ายแล้วค่าน้ำมันรถที่พาผู้ป่วยไปรักษายังโรง
อืม ไป
ใช่
ค่ายา
พยาบาล
ก็ต้องไปรับยาอยู่
ครับ
ครับ
คือมีค่าใช้จ่ายหมดทุกอย่าง
แต่นั้นวันนี้ขอนิดนึงแล้วกันนะคะคุณแม่ช่วยบอกด้วยว่าที่จะบริจาคโดยตรงกับคุณแม่น่ะหมายเลขเท่าไหร่คะ
ครับครับ ใช่ช่องทาง หมายเลขบัญชีอะครับ
ก็หมายเลขบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสามโคก เอ่อ ชื่อบัญชีคุณไพรัตน์ บูรณวิจารณ์ เลขบัญชี สามหนึ่งเจ็ด ขีดสาม ขีดหนึ่งสองสามสองห้าสาม ค่ะ
ครับแล้วก็เดี๋ยวกันยังไงก็จะจะมีการเอาเอาซับไตเติลให้ข้างล่าง
<chuckles> ครับ
ได้ครับ
แล้วเบอร์โทรศัพท์ถ้าเกิดเขาจะมาเยี่ยมมาเยียนนะไม่ได้มาเวลาไหนบ้างคุณแม่
ค่ะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สอง เอ่อ หนึ่งสามแปด หกหกสองห้า เบอร์มือถือ ศูนย์แปดหนึ่งสองเจ็ดสี่หนึ่งสามศูนย์หนึ่ง ค่ะ
แล้ววันเวลาที่จะมาเยี่ยมล่ะคุณแม่
ก็มาได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่มค่ะ
โอ
อืม
สถา
้
ปิดดึกเลย
นสถานที่สถานที่
ครับ
ถ้าจะมีอาสาสมัครมาช่วยกันดูแลผู้ป่วยเนี่ยคุณแม่จะรังเกียจไหมคะ
ไม่รังเกียจค่ะ
ยินดีด้วยใช่ไหมครับ
ยินดีอะครับ
ก็ยินดีถ้ามีใจจะเข้ามาช่วย
อืม
เป็นไงบ้างตั้มจัง
ต้องขอบอกว่าแหมเป็น ได้บุญน่ะ
อืม
ได้บุญกุศลนั้นใหญ่หลวงเลยที่ทำบุญกับคนเนี่ยฮะตั้มจังก็อยากจะบอกว่า จริงๆนะฮะถ้าคุณผู้ชมบางท่านนะฮะที่ยัง ไม่ได้คิดว่าเอ้ยจะไปไหนดีหรือว่าอยากทำบุญที่ไหน
อืม
ผมว่าบ้านแบ่งบุญนี้ได้
อืม
ไปทำได้เหมือนกันนะฮะ
ทำได้ฮะนอกจากจะเอาเงินไปเองไปช่วยเหลือไปให้กำลังใจแล้วก็ยังสามารถโอนเงินไปได้หรือ
ครับผม ฮะ ครับผม
จะ เอ่อติดต่อผ่านทางดีเจนัทของทางลูกทุ่งแม็กซาโก้
อืม
ซึ่งเป็นต้นโผในงานจัดงานครั้งนี้
อ๋อครับผม
แล้ววันนั้นก็คือดีเจนัทก็เอาเงินเนี่ยที่รวบรวมได้จากบรรดาศิลปินบรรดา
ครับ
แฟนคลับที่กันช่วยกันทำบุญมาให้กับพ่อรองเขามูลคดีเป็นตัวแทนในการมอบเงินในวันนั้นด้วย
อื ม ครับผม
อืมแล้วก็อะไรฮะจะเป็นส่วนหนึ่งของรายการของเราที่ไม่ใช่มีแต่ความสนุกเรายังมีแบ่ง
ใช่เรายังมีด้านด้านดีนะฮะก็ต้องขอบอกว่า
บุญไหม อืม เรายังมีด้านดีโอ้ย
ครับผม ไอ้ด้านดีเราก็มีนะฮะเนี่ย
อืม
มีงานบงงานบุญนี่
อุตส่าห์ปูมาซะซึ้งเชียเราก็มีด้านดีเหมือนกันนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นงานบุญอะไรฮะติดต่อมาทางนี่ซุปเปอร์ลูกทุ่งได้เลยฮะ
อืม ครับผม
ไปทุกงานครับผม
ไปทุกงานนะถ้าเกิดคุณเชิญเราก็ไปถ้าเกิดงานไหนคุณไม่ได้เชิญมาเรารู้ข่าวเราก็ไป
ครับผม ละ เราก็ไป
เราก็ไปฮะ
<laughs> ครับผม
เพราะว่ามันเป็นงานบุญไงฮะเออเก็บบุญมาฝากคุณผู้ชม
ฮะ ครับผม
อืมก็นั่นแหละฮะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ย้ำอีกทีนึงนะฮะใครที่สนใจอยากที่จะทำบุญก็ ติดต่อได้เดี๋ยวเราจะขึ้นที่อยู่ตรงนี้ให้อีกรอบหนึ่ง
ตรงนี้เหรอ
อืมไม่ว่าจะเป็นโทรไปโทรไปให้กำลังใจ
ฮะ
ไม่ว่าจะ ไปหาผู้ป่วยขนของไปให้หรือจะ
ครับ
ติดต่อคุณแม่
อ่าฮะ
ก็ได้เต็มที่เลยนะฮะ
ทุกอย่างเลยครับปัจจัยต่างๆ
อืม
หรือหรือว่าจะเป็นเงิน
เงินทองสิ่งของ
ได้หมด
กำลังใจที่ขาดจริงๆคุณแม่ย้ำไม่รู้กี่รอบไม่ว่าจะหน้ากล้องหรือหลังกล้องก็คือกำลังใจฮะเพราะว่าคุณแม่จัดการเองคนเดียวเกือบหมดทุกอย่าง
อือฮึ
คนที่มาช่วยก็ คือเหมือนกับบางคนก็โรคเอดส์อะ
ครับ
พอพูดถึงโรคเอดส์ปุ๊บคนก็แบบ อืม
รังเกียจต้องขอบอกว่ามันไม่ใช่โรคที่น่ารังเกียจผมว่ามันเป็นโรคที่น่าสงสารนะฮะ
อืม
มันไม่ได้ติดกันง่ายที่แบบว่าเราสัมผัสตรงสัมผัสตัวแล้วติดมันมันไม่ใช่นะฮะ
ใช่ใช่ อืม
มันต้องแบบสัมผัสทาง
ติดต่อกันทาง
ทางทางเลือด
สารคัดหลั่งต่างๆ
อ่า
อืมไม่ว่าจะเป็นน้ำลายเหงื่อเลือดหรืออะไรก็แล้วแต่อันนั้นนะฮะคือแต่ถ้าเกิดคุณแค่สัมผัส
ครับผม อือฮึ
คุณไม่มีแผล
จับอย่างนี้
จับได้หมดทุกอย่าง
อือฮึ
เพราะฉะนั้น อย่าไปรังเกียจเขาครับ
ครับผม
อืมอย่างนะฮะ
ฮะ
แล้วบรรยากาศงานบุญแบบนี้จะมีอีกเมื่อไหร่นะถ้าเกิดเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะนำมาบอกคุณผู้ชม
ครับ
แต่สัปดาห์หน้าบอกไว้ก่อนเลย ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพี่สาวของผม
ใครฮะ
พี่สาวของผมตั้มจังเคยเห็นตอนที่เราไปถ่ายงานรอยไทยกัน
เขาคือ แคนดี้
ใช่พี่แคนดี้รากแก่น
แคน พี่แคนดี้รากแก่น
อืม
อืมคนนี้ก็น่ารัก
นะ น่ารักจะเป็นยังไงคอยติดตามชมกันในสัปดาห์หน้านะฮะ
ครับผม ครับผม
สัปดาห์นี้เวลาก็หมดลงแล้วเราสองคนก็ต้องขอขอบคุณบรรดาคุณผู้ชมทุกคนนะครับขอขอบคุณครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์กันดิ
อ่ะสปอนเซอร์ด้วย
อ่าไม่ว่าจะเป็นเกตเก้านะฮะปุ๊บมาปุ๊บขอบคุณคัรับ
อืม ครับผม ผมคร บ อ่า
อะไรมาต่อ อะไรมาต่อไม่รู้ผมมาดิ่งเดียว
นั่นแหละฮะขอบคุณครับ
อ้าวมาครับ
ค่ายเพลงต่างๆรวมถึงผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นพี่เอพีรวุฒิอ่าพี่ตูนอินเตอร์แล้วก็ใครต่อใครอีกหลายๆคนนะฮะพี่อู๊ดคมชัดลึกก็ด้วย
ครับผม ครับ
นะฮะที่ทำให้รายการของเรามีวันนี้รวมถึงข้อมูลดีๆต่างๆนะ
และที่สำคัญคือคุณผู้ชม
ครับผม
ถ้าคุณผู้ชมยังอยู่รายการเราก็ยังอยู่ครับผม
ครับผมที่สำคัญวันนี้นอกจากคุณผู้ชมแล้วผมก็ต้องขอขอบคุณตั้มจังด้วยนะฮะที่
ฮะ ครับผม
ออดอ้อนน้องพริก จนเข้ามาทำรายการได้
ครับเพราะว่าเพราะหญิงลีคนเดียวเลยจริงๆ
เพราะหญิงลีคนเดียวเลย
อืม
ไม่ค่อยเลยนะ
ต้องพูดบ่อยๆนะพูดบ่อยๆจริงๆอ่าเขาจะได้เห็นหน้าเราหญิงลีจะได้เห็นหน้าเราว่าเอ้ย
เหรอ อืม
ฉันแฟนตัวยงนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 หญิงลีไม่ไม่ไม่จิโก้ขนาดนั้น
แบบเอ้ยหญิงลีจ๋าตั้มแฟน
อืม
ตัวยงเลยนะจ๊ะตั้มจังเนี่ยอะไรอย่างงี้อื
อืม อืมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดตั้มจังเป็นแฟนหญิงลีตัวยงตั้มจังต้องตอบได้ว่า
ม ครับผม
เพลงที่หญิงลีแต่ง ในอัลบั้มนี้มีเพลงอะไรบ้าง
เดี๋ยวผมเขียนมาแล้วกัน
อ่า
อ่า
ต่อให้เป็นพิธีกรในช่องหรือพี่ต่อมาขอเองก็ไม่มีการให้ฮะทุกคนต้องทำตามกฎ
ฮะ ครับผม
นะส่งเข้ามาได้
โอเค
ตามที่อยู่ว่าหญิงลีแต่งเพลงเองกี่เพลง
ครับ
ไปจบรายการ
สำหรับวันนี้กับผมตั้มจังนะฮะหรือว่าทวีชัยดาชยานนท์แล้วก็พี่กอ
ธนกรมหาวิทูลนะครับเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ